ม่วนม่วนขนาด สบายดีพี่น้อง ใจ โห ยายอุ่นเกือบพ้นแล้วเลย
สบายดีขนมจ้า
ลูกบ่เข้าห้องน้ำเมื่อคืนคือปิดไพ่สิดอก ปิดไพ่นอนบ่เมื่อคืน
หนึ่ง
อืม จะกินอีหยังท้องเสียโอ้ มื้อก่อนประเทศนั้นเปิดไพ่นอนเนาะ มันแตกบ่หัวบัวตัวนี้
หิวะ แต่
อืม แตงสุก เออสิได้บิดไปกินได้นี่ สองหน่วย หนังเบิดนี่นะ แต่ให้นี้มันบ่อยากขายงามปานใด หกโมงเลยตอนนี้นะพี่น้อง หกโมง หกโมงครึ่งพอดีนะ ไวดีเหรอ คือว่าเขาก็นอนลงได้นี่คือว่า โอ้ยเผื่ออย่างมาฮอดแล้วแม่ฮดเบิด โดย อยู่นี่ บ่หูซ้ำ ตัวนี้เอ้ย ยูกิบ่หูพอน้องก้อนซ้ำบ่ โดย ตัวนี้เตรียมไปตกของ ของขี้ไก่ ใส่หมวกใครอยากมานะ ใส่หมวกแน่ น้ำหมอกตก นะบ่นอนกลางคืนคือฮ้อนแท้ ยามมื้อเช้าบัดเย็นเนาะ กลางคืนบัดฮ้อนฮ้อนบ่ตัวนี้ ยูกิอ๋อตัวนี้โอ้ยลงชื่อสุเด้ เนาะฮ้อนได้เมื่อคืนน่ะ อืม มันบ่แม่น เด็กมาเด็กมาก็ยังฮ้อนอยู่โอ้ย ตัวนี้ไปใส่ไปเสียบใส่ เปิดไว้โหลดน้ำนะ เพื่อสวยกันให้มันเต็ม ดึงสายมันมันกุนกวนลงละลาย แบบแล้วมันหลุด เสียบอยู่เนาะไผสิเสียบอยู่ในเสียบได้ติ ไปเสียบอยู่นอก เออกวนลงหลายๆดึงมาอีกให้มัน ระวังถือมากลมกระโพด เสียบได้บ่ ได้บ่ เออ ดึงมาอีกก็ได้ตัวนี้มันหลายอยู่บ่เอาไม้ขึ้นเต็ง นี่พอเอาไม้ขึ้นไปเต็งไว้ อืม โอเค จืดเด้อ มันเต็มแล้วมาปิดไว้ อืมมะม่วงหน้าใหญ่ไว้เลย ถือว่าจับอยู่ได้แบบซ้ำนี่กะ อืม เอาล่ะบ่แม่ น้ำเบิดให้เขาเปิด แม่น ทางเดียวแล้วก็เปิดทางเดียวบอกให้เปิดทางเดียวก่อนฮอดบ่ปิดซ้ำจักแล่นไปทางใดเด็กน้อยก็ได้ ตัวให้มินนี่ไปปิดให้น้ำล้นทะสายมัน นี่นี่ดึงซ้ายตัวนี้น่ะเป็นเป่งไว้นะแม่ใหญ่ บ่ได้หดยังบ่ตัวนี้น่ะบ่ มาเงื้อยาค่อยแล้วบ่ น้ำแท่งบ่ได้เบิด ว่าเอาเมื่อวานนี้ บ่ได้ว่าเอามื้อนี้ยายนี่ก็เด้อ นี่ซ่อนพาผัวเด็กเข้าสวน ระวังหัวซักเด้อโทนี่
ซักหัวซัก
ตื่นแม่ตื่นยามใดก็ตื่นนำอันนั้นก็ได้ เอ้อหลุนโทนี่โฮดสวน สลาดเด้อ เออเพิ่นอ้อมตะข่ายเมียนบ่อน หน่อไม้ โอ้ยถ้าเบิ่งภาพสโลว์ตัวนี้ เออตัวนี้ตกน้ำอีก
วิธีเปียก เบ้อ โอ้ย
น้ำลายอยู่ไม่ใหญ่แท่งนะน้ำลายอยู่ หึ เป็ดบ่ ตกใจได้อตกแต่คน
คือ ตัวมือ
แต่ว่าเงินตัวนี้ เจ้าก็เอาปลายบัวพุ่นจับ
ไม่มีว่า
เออ
มันเป็นแนวนี้บ่
เออ ก็อย่าพาเอาหลายเอาเถอะหน่อยแต่มัน เออได้แล้วแล้ว น่ะมันก็บ่ตกหรอกว่าคนอันนี้เอาละอัน ตัวสั่นๆตัก
ลงเอาเลยนะคนนี้ เอ๊ะ หนังหัวบวมเลย มานี่นางไปเยี่ยมนางไปเยี่ยม
ไปโน้ต
พุ่งไปเลยมันสิได้ถ่าย
โอ้ให้มันเบิ่งมักซีดอกซีดา
ไปเบิ่งมาสิดอกสิดาปะ
น้องชมพู่บ่นี่ มันเป็นหมากงามแท้ นี่ เริ่มปิดสวนสับ แม่บอกมาเข้าไว้ติเนาะ ตัวนี้มาแล้วแล่นไปปิดเด้อ อย่ามาแล่น น้องใหญ่